ขอให้ญาติโยมหมั่น ฝึกฝนตนไหว้พระสวดมนต์ ทุนเราไม่มีเนี่ยเวลามันทำอะไรมันจะลงอย่างนี้เลย ชีวิตเรานะ ขึ้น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 มาบางทียิ่งช่วงแต่โควิดมาเนี่ยชีวิตเราเจอปัญหาหนักมากบางคนนี่ ต้องมาเจอเรื่องโรคภัยไข้เจ็บมาเจอเรื่องเศรษฐกิจ ทุกอย่างมันประเดประดังเข้ามาหมดตอนนี้ขอให้ประคองตัว ขอให้ญาติโยมทุกคนประคับประคองตัวให้พออยู่รอดแล้วค่อยๆทำกุศลในนี้ขึ้นมาใหม่ กุศลนี่แหละจะช่วยตัด วิบากกรรมที่มันหนักให้เป็นเบามันเบามันบางไปหายไปได้ในที่สุดถ้ากรรมไม่หนักก็หายไป อันนี้ก็ขอญาติโยมทุกท่านได้นำเอาไปใช้สวดมนต์อิติปิโส19จบกำลังวันพฤหัสใครจะสวดมากกว่านั้นได้ยิ่งดีเพราะเป็นการฝึกสมาธิแล้วก็จะเป็นพระปริตป้องกัน ไม่มีอะไรที่จะเกินพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณของพระพุทธเจ้า พระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณของพระพุทธเจ้าประเสริฐสุดสามารถที่จะ ขจัดปัดเป่าสิ่งที่เลวร้ายในชีวิตของเราได้ถ้าเราเชื่อมั่นอย่างจริงจัง ไม่มีอะไรเกินวิสัยที่เราจะตั้งใจถ้าเราตั้งใจทำจนสุดความสามารถสิ่งที่จะบังเกิดขึ้นในชีวิตเรามันก็จะเกิดขึ้นด้วยความดี เพราะนั้นวันนี้ก็ขออนุโมทนากับญาติโยม